ซีพี-เมจิ เปิดเวทียิ่งใหญ่ ซีพี-เมจิ Speed Coffee Art Championship สองพันยี่สิบห้า ต้อนรับกองทัพบาริสต้ากว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ชีวิตจากทั่วทุกมุมโลก ประชันฝีมือตลอด สาม วันเต็ม เพื่อเฟ้นหาแชมป์ประจำปีที่ เก้า ผู้เข้าแข่งขันเผยเป็นเวทีระดับโลกที่ต้องมาแข่งให้ได้สักครั้ง
ค่ะก็ ซี พี Meiji Speed Coffee Art Championship สองพันยี่สิบห้า นะคะ ปีนี้ก็เป็นปีที่ เก้า แล้วนะคะ แล้วก็ความพิเศษแน่นอนสำหรับเวทีของเราเนี่ยก็ต้องมีความแปลกใหม่ในทุกๆปีนะคะ ปีนี้ธีมของงานชื่อว่า The Barista and the Beast นะคะ ก็คือเป็นธีมเกี่ยวกับการเทลาเต้อาร์ตที่เป็นลายสัตว์ ก็ ความที่เราเห็นว่าเป็นลายยอดฮิตละกันนะคะ ต้องบอกว่าเป็นลายที่ทุกคนเนี่ยพยายามที่จะเทกัน แล้วก็ความน่าสนใจก็คือสัตว์เนี่ยมีความหลากหลายมากๆ มีทั้งสัตว์ที่เป็นสัตว์ในจินตนาการนะคะ หรือว่าสัตว์ที่มีอยู่จริงๆ เพราะเนี่ยความท้าทายก็คือบาริสต้าทั้งหลายจะทำอย่างไรที่จะคิดลายสัตว์นะคะ คิดลายลาเต้อาร์ตที่เป็นลายสัตว์เนี่ย แล้วก็สามารถที่จะทำให้สะท้อนหรือนำเสนอ character หรือจุดเด่นของสัตว์ตัวนั้นๆนะคะ ออกมาทำให้มันดูมีพลังแล้วก็ดูมีชีวิตได้ นี่ก็เลยเป็นเป็นที่มาที่ทำไมเราถึงเลือกเลือกในการใช้ลายสัตว์เป็นธีมในปีนี้นะ ตอนนี้เวทีของเราไม่ใช่เป็นเวทีระดับประเทศแล้วนะคะ เอ่อตอนนี้เราอาจจะพูดได้ว่าเป็นเวทีระดับโลก เพราะว่าเรามีผู้ที่สมัครเข้ามาร่วมแข่งขันเนี่ยมากกว่า ยี่สิบ ประเทศนะคะ สามร้อยห้าสิบ คนเนี่ย มาจากทุกทวีปเลยในโลกนี้นะคะ แล้วก็คนที่ผ่านเข้ารอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ คนสุดท้ายเนี่ยนะคะ ก็มาจาก สิบแปด ประเทศ เพราะในวันนี้เวทีเราเป็นเวทีเป็นเวทีสากลมากๆนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราดีใจแล้วก็ภูมิใจที่บาริสต้าเองเนี่ยให้การตอบรับอย่างดีมากๆค่ะ จุดเด่นของเวที ซี พี Meiji Speed Coffee Art ก็คือมาตรฐานที่เป็นระดับโลกนะคะ เรามีกรรมการที่เป็นกรรมการระดับโลกก็คือต้องต้อง certify หมายความว่าผ่านการทดผ่านการสอบแล้วนะคะ ได้ใบประกาศ แล้วก็แชมป์ที่เป็นแชมป์โลกในปีต่างๆ เพราะเนี่ย แน่นอนคือมาตรฐานในเวทีเนี่ยเราจะอิงกับกฎกติกาของโลกเลย แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่เรายึดมั่นมากๆสำหรับเวทีนี้ก็คือเรื่องของความโปร่งใสนะคะ มีการอธิบายกติกาให้เข้าใจชัดเจนตั้งแต่วันแรกที่เปิดรับสมัครนะคะ แล้วก็บนเวทีก็มีการอธิบาย แล้วก็ถ้าเกิดว่าผู้เข้าแข่งขันเองมีคำถาม ก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้ทุกช่องทางของเรานะคะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเวทีที่เราภูมิใจในเรื่องของมาตรฐานค่ะ เราจัดมา เก้า ปีนะคะ เราเห็นพัฒนาการอย่างเป็นรูปธรรมของบาริสต้าที่ลงแข่งขัน แล้วก็อย่างที่พูดไปว่าเวทีนี้ไม่ใช่เวทีระดับประเทศแล้วไม่ได้มีอยู่แค่ไทยเมืองไทยเอ่อเป็นเวทีที่ก้าวไปไกลกว่านั้น แล้วเราก็เห็นบาริสต้าที่เข้ามา ในเวทีแข่งของเราเนี่ยค่ะพัฒนาไปทุกๆปี หลายคนเราเห็นเลยว่า เป็นคนผู้ที่เข้าแข่งขันในเวที ซี พี Meiji หลังจากนั้นเป็นแชมป์ในประเทศของตัวเองก้าวก็ไปเป็นตัวแทนแข่งระดับโลกเป็นแชมป์โลกก็มีแล้วนะคะมีมีตัวอย่างให้เห็นชัดเจนในตลอดระยะเวลา เก้า ปีที่ผ่านมานะคะ ได้ไปถึงจุดสูงสุดในแง่ของการแข่งขัน ได้พัฒนาในอาชีพของตัวเอง หลายคนก็คือไปเป็นครูสอนนะคะ ไปเปิดร้านเปิดธุรกิจของตัวเองเพราะเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เราเห็นว่าการทำอย่างต่อเนื่องทุกปีเนี่ยเห็นผลลัพธ์อย่างเป็นรูปธรรมจริงๆในเรื่องของความก้าวหน้าทางวิชาชีพของบาริสต้า สิ่งที่เราเห็นได้ชัดเจนอันหนึ่งเลยแล้วกันนะคะ คือเวทีการแข่งขันลาเต้อาร์ตนะคะ เรามีแชมป์ลาเต้อาร์ตของประเทศที่ไปได้เข้าสู่รอบหกคนสุดท้ายในเวทีระดับโลกเนี่ยสามคนแล้วนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเรามีพี่ต๋องนะคะอานนท์ที่เป็นแชมป์โลกคนไทยคนเดียวนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ยังไม่เคยมี แชมป์โลกคนไทยอีกเลยนะคะ จนในปีในสามปีหลังที่ ซี พี เมจิเองเนี่ยได้มีโอกาสในการทำทีมในการส่งเข้าไปแข่ง เราก็พาแชมป์คนไทยนะคะ จากประเทศไทยเนี่ยไปได้เข้าสู่รอบหกคนสุดท้าย วันนี้เราอาจจะยังไม่ได้ไปเป็นแชมป์นะคะ แต่ก็ถือว่ามีผลงานที่น่าภาคภูมิใจเพราะว่าเข้าถึงรอบหกคนสุดท้ายอันนี้คือสิ่งที่เราเห็นแล้วก็ไม่ใช่แค่เวทีลาเต้อาร์ตนะคะ แต่ว่าตอนนี้คนไทยเองเนี่ยก็สามารถสร้างชื่อในเวทีการแข่งขันกาแฟประเภทอื่นๆด้วยนะคะ เราเพิ่งมีแชมป์โลกที่เป็น cup taster ไปในในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เมื่อเมื่อเดือนที่แล้วนี้เองนะคะ ก็ต้องบอกว่าการที่วงการกาแฟตื่นตัวมากขึ้นเนี่ยมีหลาย ๆ คนเข้ามาช่วยกันส่งเสริมแล้วก็พัฒนาเนี่ยทำให้วงการบาริสต้าเนี่ยเรียกว่าก้าวไกลแล้วก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องค่ะ ความตั้งใจหรือว่า mission ของ ซี พี Meiji เองก็ยังคงเหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกที่เราเริ่มทำนะคะ ความที่เมจิเองเนี่ยค่ะอยู่ในธุรกิจนมเนาะเราถือว่าระบบนิเวศทุกคนจะต้องอยู่ได้ แล้วเราเองเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในธุรกิจกาแฟธุรกิจเครื่องดื่มแล้วกันนะคะมันเนี่ยความตั้งใจเราตั้งแต่วันแรกเลยก็คือการที่เราต้องการที่จะเพิ่มคุณค่าชีวิตของคนในธุรกิจกาแฟนะคะ คนในธุรกิจเครื่องดื่ม อันนี้คือความตั้งใจเราตั้งแต่วันแรกเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกๆปีเนี่ยเราก็พยายามที่จะ เพิ่มกิจกรรมหรือว่าโครงการต่างๆ เพื่อจะกลับมาตอบว่าเจตนารมณ์ตั้งต้นคือการสร้างคุณค่าการยกระดับวิชาชีพของคนในธุรกิจ บี ทู บี นะคะ จริงๆแล้วตอนนี้เราไม่ได้อยู่แค่กาแฟแล้วนะคะ เราเองเนี่ยได้มีโครงการต่างๆที่เราเข้าไปพัฒนาในแขนงอื่นของธุรกิจ บี ทู บี นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเบเกอรี่เรื่องของของหวาน เราเองก็เข้าไปเเริ่มเข้าไปส่งเสริมแล้วก็ยกระดับพัฒนาในส่วนนั้นด้วย ก็คือไปไปกระตุ้นวงการไปกระตุ้นธุรกิจแล้วก็สร้างความตื่นตัวเพราะเนี่ยก็ต้องบอกว่าความตั้งใจเราก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เราก็คงจะมองหาโอกาส แล้วก็มองหาช่องว่างที่เราจะทำอย่างไรให้สามารถจะลงไปพัฒนาแล้วก็ยกระดับธุรกิจได้แล้วก็ทำให้ธุรกิจนี้เติบโตอย่างแข็งแรงแล้วก็ยั่งยืนค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ เพราะว่าคนที่ได้แชมป์ในเวทีเราเนี่ยเข้าใจว่าก้าวต่อไปก็คือการไปลงแข่งเวทีระดับประเทศนะคะเราก็เราก็เชื่อว่าทุกเรามีศิษย์เก่านะคะ เรามีแชมป์ในเวที ซี พี Meiji ที่ไปได้แชมป์ประเทศ แล้วก็ก้าวเข้าไปสู่ระดับ ระดับโลกอยู่เข้ารอบสุดท้ายเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากความหวังไว้กับแชมป์ ซี พี Meiji คนต่อไปนะคะ ก็เชื่อว่าจะไปได้ไกลมากกว่านี้นะคะ เราก็อยากเห็นแชมป์โลกคนไทยที่มาจากเวที ซี พี Meiji Speed Coffee Art ค่ะสำหรับ ซี พี Meiji เองนะคะ เรามีทั้งเรามีช่องทางโซเชียลมีเดียที่ทุกคนสามารถจะติดตามได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Instagram นะคะ ซี พี Meiji Speed Coffee Art Championship นะคะ เรามี Facebook ซี พี Meiji for Barista นะคะ ก็จะมีข่าวสารที่อาจจะไม่ใช่แค่การแข่งแต่ว่าเป็นองค์ความรู้ดีๆนะคะ เรื่องราวดีๆที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจด้าน บี ทู บี ด้าน Hospitality ปะเนี่ยก็สามารถติดตามได้ทั้งใน Facebook ทั้งใน Instagram ค่ะ